ป.พ.พ.มาตรา สี่ร้อยสามสิบ ความรับผิดของครู นายจ้าง ผู้รับดูแล ย่อตัวบท ครูอาจารย์ นายจ้าง หรือบุคคลซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถ ต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถ ในการละเมิดซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นๆมิได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร ฎีกาสำคัญ แม้เป็นบิดาไม่ชอบด้วยกฎหมายของผู้เยาว์ แต่เมื่อเป็นผู้ปกครองและดูแลผู้เยาว์ตามความเป็นจริง จึงต้องรับผิดร่วมกับผู้เยาว์ในการกระทำละเมิดต่อผู้อื่นตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบ เจ้าของหอพักซึ่งผู้เยาว์เช่าอยู่นั้น ถือไม่ได้ว่าเป็นบุคคลผู้รับดูแลผู้เยาว์ตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบ เพราะเจ้าของหอพักมีหน้าที่เพียงดำเนินกิจการหอพักและควบคุมการเข้าพักในหอพักเท่านั้น ป.พ.พ.มาตรา สี่ร้อยสามสิบ ครูอาจารย์ นายจ้างหรือบุคคลซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจชั่วครั้งคราว จำต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน บุคคลซึ่งรับดูแลต้องมีเจตนาที่จะรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถ อาจเกิดจากหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ตามสัญญา ตามวิชาชีพ หรือตามพฤติการ ส่วนบุคคลผู้ไร้ความสามารถหมายถึงผู้เยาว์ ผู้วิกลจริต จำเลยที่หนึ่งอายุ สิบสี่ ปี ถือว่าเป็นผู้เยาว์ การที่จ่าสิบตำรวจวขับรถยนต์ของทางราชการ นำจำเลยที่หนึ่งกับพวก ไปส่งสถานพินิจ เป็นหน้าที่ตามที่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดไว้ แต่ไม่มีเจตนาที่จะรับดูแลจำเลยที่หนึ่งจึงไม่อยู่ในบังคับแห่งมาตรา สี่ร้อยสามสิบ พรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา ห้า วรรคหนึ่ง เป็นเรื่องหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐดังกล่าวได้โดยตรง แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ จ่าสิบตำรวจวลงจากรถโดยดับเครื่องยนต์แต่ไม่ได้นำกุญแจรถยนต์ติดตัวไปด้วย เป็นเหตุให้จำเลยที่หนึ่งหลบหนีโดยขับรถของทางราชการไปและก่อให้เกิดความเสียหาย การที่จำเลยที่หนึ่งหลบหนีเป็นการบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของจ่าสิบตำรวจว การที่จำเลยที่หนึ่งกระทำโดยประมาทเลินเล่อขับรถไปก่อให้เกิดความเสียหาย เป็นการกระทำของจำเลยที่หนึ่งเองผลแห่งละเมิดไม่ได้เกิดจากจ่าสิบตำรวจวได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ จำเลยที่สี่จึงไม่ต้องรับในผลแห่งละเมิด การที่จำเลยที่สี่เป็นผู้ใหญ่อายุ สามสิบเอ็ด ปี ไปรับจำเลยที่หนึ่งผู้เยาว์อายุ สิบหก ปีจากบ้านพัก โดยอยู่ในความรู้เห็นของจำเลยที่สองและที่สามซึ่งเป็นบิดามารดาของจำเลยที่หนึ่ง โดยจำเลยที่สี่มารับจำเลยที่หนึ่งออกไปจากบ้านหลายครั้งเพื่อไปฝึกงานที่ร้านขายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของจำเลยที่สี่ พฤติการของจำเลยที่สี่ที่รับตัวจำเลยที่หนึ่งไปจากความปกครองดูแลของบิดามารดา โดยจำเลยที่สองและที่สามบิดามารดาของจำเลยที่หนึ่งยินยอมอนุญาตไว้วางใจให้จำเลยที่สี่ดูแลจำเลยที่หนึ่งในระหว่างที่จำเลยที่หนึ่งออกไปข้างนอกกับจำเลยที่สี่ถือได้ว่าจำเลยที่สี่เป็นผู้รับดูแลจำเลยที่หนึ่งผู้เยาว์โดยปริยายกรณีจึงต้องด้วยบทบัญญัติมาตรา สี่ร้อยสามสิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่บัญญัติว่าครูบาอาจารย์นายจ้างหรือบุคคลอื่นซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจก็ดีชั่วครั้งคราวก็ดีจำต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตนถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นๆไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร การที่จำเลยที่สี่เป็นผู้ยินยอมให้จำเลยที่หนึ่งนำรถยนต์ออกไปขับโดยจำเลยที่สี่ทราบดีว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้เยาว์และไม่มีใบอนุญาตขับรถในช่วงเวลานั้นจำเลยที่สี่จะต้องยับยั้งไม่ให้จำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ออกไปโดยห้ามปรามจำเลยที่หนึ่งในทันทีหรือต้องรีบโทรศัพท์ติดต่อให้จำเลยที่หนึ่งนำรถยนต์กลับมาคืนโดยเร็ว แต่จำเลยที่สี่ก็ไม่ดำเนินการใดๆเป็นการไม่เอาใจใส่ว่าจำเลยที่หนึ่งผู้เยาว์จะขับรถยนต์ไปโดยเสี่ยงแก่การเกิดอุบัติเหตุหรือไม่จำเลยที่สี่ผู้รับดูแลจำเลยที่หนึ่งผู้เยาว์โดยปริยายจึงไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการดูแลจำเลยที่หนึ่งเมื่อจำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอันเป็นการละเมิดต่อผู้อื่นจำเลยที่สี่ต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดกับจำเลยที่หนึ่งผู้เยาว์กระทำละเมิดในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน